สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะครับ <coughs> เนื่องด้วยว่าติดภารกิจการงานหลายอย่าง ก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้แม็คโครบังคับนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอเข้าเรื่องเลยว่าซื้อแมคโครยังไงนะครับ ให้แมคโครบังคับเนี่ยซื้อยังไงให้เราเล่นได้อย่างสนุกไม่น่าเบื่อครับ วิธีเลือกซื้อนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ ผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาวิธีการเลือกซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เลยว่าวิธีเลือกที่ผมแนะนำเนี่ยหรือวิธีที่ผมเลือกนี่ก็คือเลือกแบบจอยที่มีคันโยกอิสระนะครับ แบบเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูของจริง เนี่ยครับแบบนี้ จอยที่มีคันบังคับคันโยกอิสระ2ทางนะครับคำว่าอิสระก็คือว่ามันจะหมุนได้รอบแบบนี้นะครับ เนี่ยเรียกว่าคันโยกอิสระนะครับ ถ้าเป็นจอยบางตัว <coughs> มันจะขึ้นลงอย่างเดียว หรืออาจจะซ้ายขวาอย่างเดียวสำหรับข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันจะอิสระเลย จอยบางรุ่น คันโยกนอกจากจะ ไม่อิสระแล้วมันก็ยังจะมีปุ่มเยอะแยะเลย ปุ่มเยอะกว่านี้นะ อันนี้ปุ่มนิดเดียว ตัวนั้นจะปุ่มเยอะเรียงกันเลย ข้อดีของเขาก็คือ มันเล่นทีละปุ่มอ่ะ มันก็จะแยกการทำงานอย่างชัดเจน นั่นคือข้อดีของเขา <coughs> ทำให้มันเหมือนว่าจะเล่นง่าย มันจะเข้าใจง่าย กดปุ๊บก็ขยับอันนึง กดอีกอันนึงก็ขยับอันนึง เต็มที่เรากด2อันพร้อมกันก็จะขยับทีละ2อย่างพร้อมกัน แต่ข้อเสียของจอยแบบนั้นมันจะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ค่อยสมจริง เพราะด้วยว่ามันกดได้ทีละปุ่ม2ปุ่มนะครับ มันก็เลยทำให้การเคลื่อนไหว ของตัวแมคโครเนี่ยไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ แต่ทีนี้ผมจะมาเล่าถึงข้อดีข้อเสียของจอยรุ่นคันโยกบ้าง <coughs> ผมเล่าข้อเสียก่อนนะ ข้อเสียเลยถ้าเกิดคนไม่มีพื้นฐานการขับแมคโครมาก่อนเลยอาจจะ งงๆนิดหน่อย ช่วงแรกๆนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือมันจะเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างสมจริง แล้วก็เขาจะเลียนแบบคันโยกตรงนี้เหมือนแมคโครตัวจริงๆมาเลย มันจะทำงานได้เหมือนของจริงเลย ทั้งการ สวิง การยก การยืด แล้วก็การงอย เราสามารถทำพร้อมกัน 4 ขั้นตอนได้เลยครับ มันเลยทำให้การเคลื่อนไหวค่อนข้าง smooth แล้วก็สมจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูเลยนะครับ ผมจะสาธิตของจอยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กดหนึ่งก็ขยับหนึ่งท่ากดอีกปุ่มหนึ่งก็ ขยับหนึ่งท่ากดอีกหนึ่งก็ขยับหนึ่งท่าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นจอยคันโยกแบบนี้นะ มันจะทำทุกอย่างพร้อมกันได้ครับ เห็นไหมครับการเคลื่อนไหวมันจะสมจริงกว่าทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะรู้สึกสนุกแล้วก็อินไปกับมัน มันจะไม่น่าเบื่อนะครับหรือจะเดินหน้าถอยหลัง หรือจะทั้งเดินทั้งเอี้ยวพร้อมกันก็ทำได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันจะสมจริงมากกว่าจอยที่เป็นปุ่มเยอะๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นคันโยกรวมเลย แล้วก็การเดินหน้าถอยหลังเขาจะเอาไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะแยกอิสระกับนิ้วทำให้เล่นได้ง่ายแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ลองดูเทียบกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อ แล้วก็ เราจะได้เล่นได้อย่างสนุกนะครับผม ขอบคุณครับ